กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ทางบ้านที่กำลังดูในหัวส้มนี่นะครับดูกับผมนะครับจีวันพันแล้วเราอยู่ในกับเอ็มแบบที่เรานั้นไม่ได้เล่นมาแสนนานนะครับผมมาใครที่เป็นคนดูเก่านะครับ ก็จะรู้นะครับว่าไอ้หนึ่งปีครึ่งที่แล้วนะครับ ผมก็อัดคลิปอาจจะแจกเกมนี้ครับผมมาไอเกมนี้สองคลิปนะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ครับผมตอนนั้นผมก็แบบทำเสียงเออเออเนี่ยเนี่ยสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับก็จะมาทำอะไรนะผมอะวันนี้นะครับเราจะมาทำรีวิวอัปเดตใหม่ ว้าว
เกมมิ่ง
ใช่ครับเกมเมงครับผมนะซึ่งเราก็จะมีคนเล่นด้วยซึ่งชื่อว่าบิตุ๋ยครับผมนะเออตุ๋ยกูอะไรครับผมก็จะมาเป็น
เอ๊ะ
ผู้เล่นนะครับผมนะ แล้วก็นะครับก็ที่นี่ก็เราก็มาอยู่ในบ้านนอกครับผมมาเราก็ต้องมารับเงินห้าสิบบาทฟรีๆครับผมนะ เนี่ยห้าสิบบาทฟรีๆมาสามารถรับได้ครับผมนะ อ่าแล้วก็รถโดยสารด้วยเฮ้ยเพื่อนมึงรอกูก่อน
อืม
มึงรอกูก่อน เพื่อน
พี่รับเงินห้าสิบบาทจากตรงไหนหรือ
กูเกลียดมึงหามาวิตูรีบมาเลยเนี่ยซึ่งผมจะมาดูอัปเดตนะซึ่งเกมแบบนี้นะอัปเดตมาใหญ่ครับผมมาก็คือก็คือแบบว่าคือสมัยก่อนอะไม่ได้สมัยก่อนมันจะเป็นเมืองกระโปกกระโปกกะลากะลาก็ผมไม่มีอะไรเลยแต่ครั้งนี้อัปเดตมา
เก็บ โอ้
มีความสมดุลขึ้นนะครับผมนะแล้วดูจากแต่ดูจากแบบนี้นะครับนายกถือว่าดีมากๆเลยครับแม่งแดกภาษี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมมา
โอ้โห
ว้าว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ว้าเกลียดเกมนี้การที่เรานั้นเป็นเราการที่เรานั้นเป็นคนเก็บค่าเช่าห้องแล้วเราก็เก็บค่าเช่าห้องผู้คนอย่างน่าสงสาร
แล้วเราก็เก็บค่าเช่าคนอื่นแพง
ใช่ครับใช่ครับผมว่าผมเป็นคนอย่างนั้นไงแต่ว่าผมไม่มีเงินไงผมไม่มีเงินซื้ออาชีพครับผมผมคงแบบทำแค่อาชีพกระโปกกระโปกกะลาไปครับผมนะเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวผมก็ซื้อเกมพากันสวัสดีนะครับพี่เดี๋ยวผมจะไอ้นี่
ๆอือหือ พี่ นายกไม่ได้ซื้อค้อนไว้
เร็ว ว้าว
นายกไม่ได้ซื้อค้อน
เอ้ยกูต้องกลายเป็นโก้มานี่หน่อยพี่อยากเป็นนี่เอ้ยสวัสดีครับคือผมอยากเป็นคนเข้าเมืองว้าวเบคอนขอบคุณมาก
ซื้อค้อนแล้วเหี้ย เอ้ยค้อนค้อนค้อนผมขอค้อนหน่อยครับ
เย้เป็นมาแล้ว ซึ่งคอยแม่งยังไม่ซื้อเลยมึงขอซื้อสิวะ ว้าว
เอ๊ะค้อน
รู้สึก <coughs> รู้สึกว่า
ขอค้อน
พี่โก้รู้สึกว่าเมืองแม่งโคตรจะเป็นสุขเลย
ใช่ ผมโดนต่อยเจ็บ
พี่ตู่อยู่ไหน
ผมอยู่ร้านค้อนปกติ no ผมเอาค้อนไม่ได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกู สิ่งแรกที่เราสิ่งแรกที่เราเห็นเลยก็คือประตูเองสมัยก่อนไม่จะเป็นประตูกระโปงกระโปงกะลาที่มันมี
ประตูสีดำโง่
เออที่แบบแม่งมีกระกระจกกระจกกันแล้วครับผมนะแต่เดี๋ยวนี้แม่งมันเป็นแบบเออมันเป็นเมืองเลยคือแบบมันเป็นประตูขังเลยครับที่แบบว่า
ใช่
ที่แบบว่าเราสามารถทะลุไปได้ครับผมนะหรือว่าเป็นอะไรที่สมจริงมาก
ใช่
แล้วแล้วตรงฟาร์มนานี่ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะเพียงแต่มันจะใหญ่กว่าเดิมผมมาเนี่ยมันจะใหญ่กว่าเดิมครับผม ส่วนทางเดินบาบาบามันก็เหมือนเดิมผมนะแล้วก็มีแบบว่าไม่อนุญาตให้พวกเถื่อนเข้ามาในเมืองพวกบ้านนอกเข้าเมืองได้
ห้า
ตรงนี้เลยครับผมมาตรงที่บ้านนายกตู่ก็เป็นเหมือนเดิมเลย ส่วนตรงนี้นะครับสมัยก่อนมันจะเป็นร้านค้ากระโปรงกะลาที่แบบว่ายืนเป็นแถวเดี๋ยวนี้ก็คือมันเริ่มมีเป็นรูปเป็นร่างครับผมมาแต่แม่งนายนายกแม่งไม่ซื้อว้าวนายกแดกภาษีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ no
กูเกลียดมึง
โอ้
ไอ้เหี้ยผู้นำกู
ของก็จะไม่มีอยู่แล้ว no
ผู้นำขยะ ลาลาออกไปลา
อ่าพี่เขามีค้อนค้อนทำงานกันพวกเราไม่มีค้อนทำไม
เอ้ยนายกนายก
ไปทำงาน
ขยะ ไม่มีด้วย
ไป เลียนมา มานี่ดิวะบาบาเลียนเข้ามาได้ไงเนี่ย
ไป
เฮ้ยทำไมคนป้องกันประตู
ลาออกไปเฮ้ยนายกลาออกไปเฮ้ยไม่เออนายกออกไปเร็วเร็ว
ทำไมไม่
เราลาออก
อะไร
ประท้วงประท้วงประท้วงเปียกกูจะตายเนี่ย พี่ไม่มีขาแล้ว เอาเข้ามาปุ๊บแม่งก็เกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน
ร้าน
เออ
เอ่อเอ่อออฟฟิศอยู่ไหนออฟฟิศหมออยู่ไหนอะ
วิโก้
ออฟฟิศ
มันอยู่นี่ไงวิโก้แต่มันไม่มี
ออฟฟิศหมออยู่ไหน
ไอ้เหี้ยนายกแม่งอัพขอขอเป็นคำหยาบนะนายกแม่งไม่อัพเกรดโรงพยาบาลเนี่ยเออต่อยมันต่อยมันเอามันแล้วเอามันเอามันเอามันเร็ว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 ลุมมันลุมมันลุมมันวิโก้ลุมนายกเร็วเร็วลุมมัน ตายไปซะอย่าไปดูเลย
Why are you running? Why are you running?
ตายไปซะไอ้โง่
เอ้ยบาบาเลียนเนี่ยเหรอต่อย
ตายไปซะ
ล่ะ
ตายตาย
ต่อยบาบาเลียน เอาบาบาเลียนเนี่ยเหรอต่อยยังไงล่ะ
วายตายไปโง่
ต่อยบาบาเลียน
ตายไปดิ
อี
โง่
ต่อยบาบาเลียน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 โอ๊ยโอ๊ยพี่
เนี่ยเมียพี่เมียพี่เดินไม่ได้พี่ไม่
ผมด้วยผมไม่ไหวแล้วผมจะตายแล้ว
พี่โก้พี่ไม่มีขาเนี่ยสงแบบสงมาละ
พี่ผมไม่มีขาขาผมหายสองข้างแล้วพี่ช่วยผมด้วย
พี่เอกมีกันสองข้ เออกูใจนี่
เอ้ยรถโดยสารลง
<laughs> โอ้โหแม่งโคตรลำบากเลยมันลำบากจังวะ โอ้ยพี่ว่าเปลี่ยน map ไปเถอะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟมันเปลี่ยนเซิร์ฟไม่ไหวว่ะนี่ที่นี่มันไม่ไหวมันเดือดกันเกิน ขออนุญาตเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับเพื่อแบบให้แม่งไอ้นี่หน่อยว่าตรงในนี้แม่งมันเดือดเกินไปว่ะมันไม่ไหวมันเดือดเกินว่ะ
มันเดือดจนร้อน
เออนายกแม่งเหี้ยชิบหายเลยเนี่ยโอ้เนี่ยเนี่ยจะบาเลยเนี่ยมันก็ฆ่าคนไอ้ยพี่โก้มันจะมาฆ่าพี่ไอ้ไอ้ลูกนี่หนูด้วยไอ้ไอ้เออกล้วยไอ้เออ แตกกูเจ็ดมึงกูเจ็ดเกมนี้
น่าสงสาร
ไอ้แหวะ ย้ายเซิร์ฟแม่งเลยอืม มาตอนนี้เราก็ได้มาทำการเปลี่ยนเซิร์ฟไปเทียบร้อยแล้วครับผมนะว้าวเกมกระจอก bug ครับผมอะ
ทำไมวันนี้ร้อนจุงเนี่ย
เข้ามาละ เออ เอาตอนนี้เราได้กับการ เข้ามาเป็นเทียบร้อยแล้วครับผมมันก็เหมือนว่าสถานการณ์ก็ เหมือนว่าสถานการณ์จะคล้ายเครียดไหมก็
รอรถ
คงว้าวคง ก็คง เป็นผู้นำดีอะมั้งเนี่ยแดกคลาสสิกแค่ยี่สิบห้าเองอะ
พี่รอรถโดยสาร
ไม่รอแม่งแล้วไปอยู่อะมาพี่ตูดมามามาไม่ต้องรอไม่ต้องรอพี่ตูดมานี่มันมันพี่ตูด เย่เย่เย่ ไปไปไปพวกเราพวกเราเป็นบ้านนอกเลยพวกเรากลับมาจากประเทศไทยพวกเราไม่อยากอยู่ประเทศไทย ว้าว มีนี่ครับรอเชี่ยอะไรนะ ไปอยู่แล้วไม่สนแล้วไม่สนแล้วว่าผมไม่เกี่ยวว่าผมผมเป็นบ้านนอก
เฮ้ย เลย
ไปไปไป
เอ้ยบาบาเลียน
โอ้โห
บาบาเลียน
แม่งเดือดมาเดือดตรงเนี้ยเฮ้ยผมแบบเป็นผู้ไอ้ ไปไปไปมึงตีมันตีมัน อ้าไอ้ let me go ไอ้ไอ้แตกแตก นี่ไปเราแล้ว ไอ้ go นี่พี่ด้วย go ไป พี่พี่ด้วย พี่ก็อยู่ไหน ไหนพี่จะแตกกันเนี่ย เอ้ย เย้จะเป็นเมืองแล้ว ผมจะซื้อค้อนครับ ผมจะซื้อค้อนแบบโคตรดีไปเลยครับเนี่ยผมจะซื้อค้อนเฮ้ยมึงอย่าเฟียกเฮ้ย จะต่อยมึงบังกูทำไมมึงเป็นบ้านนอกมึงอย่ามาห้าวเว้ยไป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 
ไม่ได้
ตอนนี้พี่ซื้อค้อนแล้วเอ้ยซื้อค้อน
ไปเลย
easy ว่ะเถอะเอ้ยได้ค้อนแล้วเถอะ นี่ไงค้อนพี่พี่ได้ค้อนอะไรโกยพี่ไปตัดไม้ดีกว่าพี่ไม่สนแล้วเอ๊ะพี่ไม่สนบาแล้วเว้ย จะตกกับเชี่ยเลย
เออร้านอันนี้อยู่ไหนเนี่ย ร้านเกี่ยวเอ้ยร้านร้าน ขายเบ็ดตกปลาเอ้ยไม่ใช่ อันนั้นอ่ะ
มันมันก็อยู่ตรงนั้นแน่เนี่ย
ขาย
มันมีชื่อบอกอยู่อ่ะเอ้ยอย่ารักกูไอเด็กเป็ด
เราไม่มีคนขายจะขายแล้ว
ไอ้เชี่ยนี่แม่งรัดไม้กูไอหัวล้านไอหัวติ๋ม
นี่คนขายจะขาย แล้ว
แล้วไข่มันก็ดีอยู่นะเนี่ยมันมันได้ทางอาหารด้วยได้ทางเนี่ยมันทำงานนาน
ได้แล้วได้แล้ว
เนี่ยพี่หาหน้าจอไม่ได้พี่กูเกลียดเลยเกมกา
นี่ไหนเนี่ย เฮ้ยทำไมผมมาอยู่
เร็ว เร็ว
นี่ผมอยู่ในบาบาเรียนอ่ะ
อ้าว แสดงว่าพี่โก้เป็นมืออาชีพบาร์เรียน เรียบร้อยฮะ
เฮ้ยผมนี่กดเจอบาบาเรียนเหรอ
อ๋อ ข้าวผัดเหรอไม่ไม่ซื้อ ทอง พี่ตัวอยู่ไหน ที่อยากซื้อบ้าน
อยู่ในบาบาเรียนอ่ะ มีตะไคร่จากปลา
พี่ พี่ซื้อบ้านดีกว่า มาเราจะมารีวิวกันครับผมมาบ้านนะครับในบ้านก็จะเป็นเหมือนเดิมครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับผม ส่วนตรงนี้จะเป็นอะไรที่พิเศษมากครับผมตรงนี้ผมชอบที่สุดเลยคือตรงร้านอาหารครับผมนะจากที่แม่งจากกระโปงกระโปง มาเป็นแบบมีรูปเป็นร่างครับผมมามีเทคโนโลยีครับผมนะแต่ขายก็เหมือนกันนะตรงนี้ครับก็จะมีให้ตกปลาผมมาผมชอบตรงนี้สุดเลยคือมันสวยมากเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยมันสวยสวยเนี่ยตกปลาได้สบาย แถมอะไรพอไหมนี่ยังตกด้วยอ่ะคือสุดจังเลยสุดจริงอ่ะนี่ เฮ้ยจำลายคือสวยมากเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันสวยผมอ่ะ อ่าตรงเนี้ยใครคือผมแนะนำเลยสวยจริงๆนะตรงเนี้ยผมชอบตรงนี้สุดแต่แนะนำว่าให้มาสร้างบ้านตรงนี้ผมมาดีเลย เนี่ยมีบรรยากาศนั่งสบายสบายโชเล่ครับผมก็กระจอกเหมือนกันผมมาเป็น เป็นบ้านกระจอกกระจอกเดี๋ยวนี้เป็นรูปเป็นร่างครับผมมา เป็นรูปเป็นร่าง เนี่ยวะเนี่ยมีแบบเออมีของบวกกรอะไรต่างๆก็ผมมาถึงขออนุญาตซื้อรถเก๋งมาก่อน ครับอะไรวะ กูก็นั่งทำงานของกูอยู่ดี เออครับ อ่าแล้วเราก็มาอยู่ตรงนี้ซึ่งอันนี้นะครับจะเป็นระบบใหม่ก็คือระบบซื้อน้ำของผมมาเนี่ยมันจะมีว่าขายน้ำโคลาห้าบาทมึงจะซื้อหรือไม่ซื้อฮะถ้ามึงไม่ซื้อมึงกูจะไปปี้ตูดมึง ผมซื้อก็ได้ครับ แล้วซื้อยังไงฟะ อ๋อเนี่ย เนี่ยแล้วก็จะมีบรรยากาศเพลงแต่ว่าน้ำช่วยอะไรได้ ไม่รู้อะช่วยอะไรได้วะ งำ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  ไม่ช่วยอะไรเลยซื้อมาทำไมอย่าห้าบาทกูเวย นี่ก็จะเป็นร้านใหม่นะส่วนนี้ก็ผมบอกไปแล้วนะครับคือมันเพิ่มระบบใหม่กันอย่างไรบ้าง เป็นร้านขายอาวุธก็ผมสำหรับใครที่แบบไส้นายกก็สามารถซื้อมาฆ่าตายอย่างน่าสงสารได้ เนี่ยแล้วมันก็จะมีแบบเป็นฝึกปืนด้วยครับผมมา ส่วนตรงนี้คือตรงอะไรครับผมมาตรงนี้เหรออันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมว่าตรงอะไรเนี่ยไม่เหมือนแม่โนมึงห้ามเข้านะเว้ยมึงไม่มีสิทธิ์เข้า ว้าว ว้าวเสียงของเสียงต้นไม้นี่หว่า ส่วนตรงนี้ครับก็จะเป็นแบบว่าอะไรวะเหมือนมันจะเป็นป้อมครับผมมาป้อมมาไว้ส่องครับผมมาแล้วก็สามารถหนีน้ำได้ด้วยครับผมมา ถ้ามึงตกไปมึงสามารถตายได้เลยนะเว้ยเนี่ยเนี่ยสามารถตกไปตายได้อย่างน่าสงสาร ต้องต้องระวังตรงนี้นิดหนึ่งครับผมเอ้ยมึงมึงเจอกู ส่วนใต้ดินนี่ก็จะไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับก็ใต้ดินมาตรงนี้ก็ตรงนี้ก็จะมีสะพานผมมา อ๋อและตรงนี้จะเป็นที่ของ ของยามครับผมมันจะเป็นที่ของยามผมมาบ้านนี้ก็เป็นบ้านพักของยามผมมา ยามครับผมมา เอาแล้วตรงนี้ก็จะมีที่นั่งบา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 ผมมา เราสามารถลงไปดูคุกได้ผมมานี่ก็คือเป็นคุกครับผมมา เนี่ยคุกครับผมมา เนี่ยมันก็จะมีเป็นคุกอยู่ครับผมมาคุก เนี่ยมันก็จะมีคุกแบบว่านี่อย่างนั้นต่างๆคุกนี่ก็ดูดีขึ้นเยอะเลยครับผม ส่วนในนี้ก็จะมีใต้ดินนะผมมาใต้ดิน เหมือนว่าจะเป็นทางแหกคุกปะ อ๋อตรงนี้น่าจะเป็นทางแหกคุกเหรอมั้ง เหมือนว่าจะมีทางแหกคุกด้วยเฮ้ยโก้ คิดว่าโก้วางสายไหมเอาเฮ้ยติดติด
ไม่วางสาย
อะไรไม่ไม่ได้ไม่พี่ พี่คิดว่าพี่โก้วางสายไงเห็นเงียบ
แต่ไม่ได้
ๆกินน้ำก่อน ไม่ไม่ไม่ได้ช่วยเคลียร์เลยกินไปงั้นแหละ ต่อ <coughs> ต่อไปเรามาดูตรงสถานที่เออเราเรามาดูตรงสถานที่นายกครับผมสถานที่นายกก็เหมือนเดิมเลย แถวๆนี้ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับผมมาต่อไปเรามาดูตรงโซนเก็บขยะครับผมมาเป็นโซนของเก็บคนเก็บขยะครับผมมา เนี่ยพาลงครับผมมาพาลงก็ ดูเหมือนจะ ว้าวมีขยะเต็มพื้นเลยครับผม แล้วก็มีบ้านส่วนตัวด้วยครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะมีน้ำตกครับผมเมื่อก่อนที่มันมันไม่มีน้ำตกอย่างนี้ก็มีน้ำตกแล้วครับผมนะ เราไปดูทะเลกันดีกว่าครับผมมาทะเล ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนทะเลครับผมมาดูจากสภาพแล้วมันก็เหมือนเดิมครับผมมาเพียงแต่มันจะกว้างกว่าเดิมครับผมมาเนี่ยมันจะกว้างกว่าเดิมแล้วก็มันก็จะใหญ่กว่าเดิมด้วยครับผมมา สำหรับใครที่อยากตกปลาวาฬครับผมมาสามารถมามาน้ำลึกได้ได้เลยครับผมมา แล้วผมมาปลาก็เหมือนเดิมเลย ก็อะไรจะประมาณนั้นนะผมมา มาโอเคประมาณนี้แหละเอาผมมา ก็ประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมมา ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะต่อไปคือ ส่วนตัวคิดกับแบบนี้ยังไงก็แบบนี้ก็ใช้ได้ก็ผมมาเพียงแต่ มึงอย่าบังหันหน้าจอไม่ได้กูขอแค่นี้แหละโอ้โหเผื่อผมเป็นผมเผื่อผมได้เป็นนายกก็แบบเออแม่งบังหน้าจอโอ้โหนี่เลย สมัยก่อนแม่งไม่เป็นนะเดี๋ยวนี้แม่งมาเป็นเฉยเลย ส่วนตัวก็อัปเดตมันดีแหละอืมก็ใช้ได้เลยเหมือนเดิมอ่ะ เพียงแต่อัปเดตใหญ่ก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนให้มันเมืองมันดูมีความเทคโนโลยีขึ้นครับผมอะ สมัยก่อนที่แม่งจะเป็นเมืองกระโปกกะลาริบล่าม ไม่มีอะไรเลย เหมือนแบบเลโก้อ่ะเออแต่พอนี่ปุ๊บก็ ก็พอไม่เหมือนเลโก้นะ แต่ก็เหมือนนิดนึงอ่ะ โอเคผมมาก่อนที่เราจะเราเราไม่ได้ลาก็เดี๋ยวผมมาก็ขอให้ชอบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ผมมาก็ แบบนี้ก็แนะนำว่าให้มาเล่นกับผมมาสนุกดีผมมาตลกดีผมแบบเนี้ยก็ game pass มันก็ไม่แพงมันก็ไม่แพงมากหรอกผม game pass อะ ตือเติม คือเติมห้าสิบบาทก็ได้อาชีพหนึ่งแล้วผมมาเติมห้าสิบบาทก็ได้อาชีพหนึ่งแล้วก็ถือว่าคุ้มผมมาอาชีพที่ผมแนะนำนะครับผมว่าถ้าเป็นอาชีพแนะนำเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะแนะนำว่าเออเป็นยามกับเก็บภาษีแล้วก็เป็นไอ้นั่นอ่ะไอเป็นที่แม่งเป็นชุดม่วงครับผมนะนั่นแหละสามอาชีพเนี่ยแนะนำเลย แต่ส่วนไอไอเก็บค่าเช่าเนี่ยเออมันก็จะมีคนรังเกียจคุณหน่อยครับผมมาเพราะว่า พอคุณเอาภาษีปุ๊บ ไอไอคนที่แม่งซื้อบ้านแม่งจะเหมยคุณอย่างน่าสงสารแล้วพอคุณเก็บเงินเขาได้เขาจะหัวเราะไอ้จากนั้นเขาก็จะซื้อดาบมาฆ่าคุณอย่างน่าสงสาร แค่วันนี้เราดูจากไปก่อนขอลาไว้ก่อนสวัสดีครับนั่นไงมึงบั๊กอีกแล้วแม่กระจอก